ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานนะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ พระนี้เขาสร้างในยุคปลายสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับ เป็นยุคปลายนะครับ ใช้กล้วยข้าวสุกนะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนนะครับ แล้วก็ น้ำมันตังอิ๋ว น้ำมันแก้วนะครับ แล้ว แล้วก็ น้ำผึ้งนะครับ นะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณทั้งห้าและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ และน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ เป็นส่วนผสม แล้วก็ แล้วก็ท่านก็ได้นำ มา ผสมตำบดนะครับ แล้วมากดลงในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นะครับ พิมพ์นี้เรียกพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานนี้จะมีเส้นผ้าอาสนะนะครับ นี่ครับ เส้นผ้าอาสนะวางเรียงข้างล่างครับ โค้งมาตรงนี้ครับ นะครับ สวยครับ โค้ง มุมนี้โค้ง โค้ง เข่าโค้ง มีเส้นชายจีวรนะครับ ชายจีวร แล้วก็มี อ่า ไอ้ข้างบนนี่ก็มี อันนี้ครับ สังกติครับ สังกติตรงนี้ครับ หัวไหล่ตรงนี้จะสูง ตรงนี้สูง ตรงนี้ต่ำนะครับ แล้วข้างในนี่จะยุบนะครับ ยุบเข้าไปครับ ยุบด้านในนะครับ เป็นหลักธรรมชาติ ประกันดูลำลางติ่มๆครับ เห็นติ่มๆบางๆ พระพักตร์ใหญ่ๆนะครับ พระทักษ์ใบหน้าท่านจะใหญ่กลมใหญ่นะครับ ก็นึกภาพมโนภาพนะครับ ที่ว่าพระพิมพ์ประธานอู่ทอง พระพิมพ์ประธานที่อยู่ใน ใน วิหารอุโบสถวัดระฆังนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย ท่านดูไว้เถอะครับ นะครับ เหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีเส้น เส้นประสอลำคอท่านครับ มีเส้นนะครับ มีเส้นรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเส้น ถ้าเราดูชัดๆนะครับ ดูครับ ต้องพลิกชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นครับ นี่ครับ นะครับ ชัดเจนเลยครับ มีเส้นนะครับ นี่ครับ ดูครับ เป็นลักษณะพระพิมพ์นี้ต้องมีเส้นคอนะครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ นะครับ องค์นี้ว่าจัดว่าชัดนะครับ นะครับ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติครับ แล้วก็ พระเกศท่านครับ พระเกศท่านจะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆนี่ครับ ขึ้นมาแล้วจะมียุบตรงนี้ครับ ยุบตรงนี้หน่อยครับ คือจะเป็น เป็นคล้ายหัวปีตรงนี้ครับ แล้วก็ยุบ ยุบตรงนี้นิดนึงครับ เป็นลักษณะพิมพ์นี้ครับ แล้วก็ อ่า เส้น ซุ้มเผาหวายหรือซุ้มระฆังนี่ครับ จะใหญ่ ใหญ่ล่ำใหญ่ครับ แล้วใหญ่มากครับ ดูครับ ใหญ่มากครับ แล้วนี่ครับ ฐานนี้จะหนา หนาลึกนะครับ ลึกแล้วจะ จะ จะติดนี่ จะติดนี่ปิ่มๆครับ แล้วก็ชัดเจนครับ พวกฐานเนี่ยครับ ชัดเจนครับ นะครับ แล้วก็มีเส้นตรงนี้นิดหน่อยครับ บางๆลางๆนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้ครับ สวยงามครับ ดูครับ รอยตัดรอยอะไรชัดเจนครับ ดูครับ ข้างหลังนี้เหี่ยวหดนะครับ หดนี่ขึ้นเป็นพวกคราบปูนครับ คราบปูนครับ ปูนเปลือกหอยครับ พวก พวกนี้ใช้ปูน ใช้ปูนคราบปูนครับ เขาเรียกว่าข้าวแขวสายขาวๆพวกนี้ครับ ขึ้นตกผลึกนะครับ แล้วก็จะมีการเหี่ยวหด หดเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเป็นภาพที่สร้างในปี พศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ คือยุคปลายจะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับ เป็นลักษณะนี้หมดทุกองค์นะครับ ใกล้เคียงกันมากครับ คล้ายๆกันครับ จะเป็นลักษณะเหี่ยวหด บางคนบางองค์ก็ลานล้าว บางคนก็ปริด้านข้างนะครับ แล้วจะมีเส้นนะครับเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับนะครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ก็ปริพวกนี้ครับ แล้วแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันครับ ดูแค่ใกล้เคียงดูคล้ายๆกันนะครับ อย่างพระพิมพ์พุทธศิลป์นี้ก็มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ มีมีสังคติ มีสิงห์สองสิงห์สามอีกนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ มีพิมพ์ มีพิมพ์ มีพิมพ์เคือง แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ นี่คือพิมพ์เล็กพิมพ์เคืองนะครับ แล้วก็มีหลายวันนะ วันนะก็มีสิบสองสีอีกนะครับ มีสิบสองสีนะครับ มีสิบสองสีนะครับ ก็คือชัดเจนครับ ดูความสวยงามครับ ดูครับ นี่คือความชัดเจนของพระที่ของวัดระฆังต้องดูไว้นะครับ คือแล้วก็วันวันนะของสีนี้จะเกิดจากธรรมชาติ คือ จะไม่มีเคมีหรือสีอะไรมาผสมจุนเจือนะครับ เกิดจากธรรมชาติแล้วก็เกิดจากธรรมชาติที่ส่วนผสมของพระนะครับ แล้วก็มีแล้วก็บางบางบางวัดบางวาระก็ทาลดรักน้ำน้ำเกี้ยง บางวาระก็ลงรักล่องชาติแปะทองนะครับนะครับ ต้องดูให้เป็นนะครับนะครับ อย่าไปดูตำหนิ อย่าไปดูนะครับ แล้วเวลาดูกันเวลาให้ดูการเวลาการเปลี่ยนแปลงกายภาพให้รู้เทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงนะครับ ต้องเทียบเคียงให้ได้นะครับนะครับ นี่คือนี่คือสิงห์สองนะครับ สิงห์สองนะครับ หัวไหล่จะสูงตัวนี้ยุบนะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ แล้วหัวไหล่ตรงนี้ด้านข้างตรงตรงนี้ครับ ต้นแขนขาตรงนี้จะจะยุบลงไปครับ เป็นหลักธรรมชาติ นี่คือถูกพิมพ์นะครับ ถูกพิมพ์ถูก เนื้อนะครับ นี่คือสีลานนะครับ วันณะลานเรียกวันณะสีลานนะครับนะครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อจะนุ่มครับ นุ่มมากครับ ดูนุ่มมากครับ นี่ครับ นี่เราจะเราไม่ได้ขยายดูครับ ไม่ต้องขยายครับ เราให้ดูแบบนี้แบบนี้ก็พอแล้วครับนะครับ ถ้าอยากดูก็มาดูของจริงที่บ้านหอศิลป์พิพิธภัณฑ์นะครับ ให้สัมผัสให้ลงกล้องนะครับ ค่าเข้าชม สองร้อย บาท เงิน สองร้อย บาท แล้วก็เก็บซื้อปูนซื้อหินสร้างพิพิธภัณฑ์ต่อไปครับ เพื่อ เป็นศูนย์เรียนรู้สืบต่อไปครับ จะได้เป็นสิ่งเรียนรู้นะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ต่อไปก็ไม่มีที่เทียบเคียงครับ ก็ ก็มีการ จะได้ก็คือถ้ามีที่เทียบเคียงเราก็จะสบายครับ แล้วพระพระนี้ก็ผ่านการสุ่มการตรวจด้วยเครื่องที่มีแบบร้อยโลเก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้านะครับ แล้วก็ค่าตรวจแพงมากครับ แล้วก็ก็ได้สุ่มไปประกวดในคนหมู่มากก็ได้รางวัลนะครับนะครับ มีองค์สวยก็มีครับ องค์ชัดก็มีครับ แต่นี่เราสุ่มสุ่มมาตรวจให้ท่านดูครับ ท่านจะได้รู้ของของแท้เป็นยังไงครับนี่ครับ พระจะเป็นมวลสารจะชัดเจนครับดูครับ แล้วก็จะมีความหนาแน่นการตกผลึกมีความหนาแน่นนะครับ มีความหนาแน่นนะครับ มีมวลสารชัดเจนครับดูครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะสโคปให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ลงด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงการเวลานะครับเรามาดูการเวลาครับเนี่ยครับการเวลา มวลสารพวกนี้ไม่จำเป็นต้องดูมากนะครับเพราะว่าของเราแบบมีทุกอย่างครับมีเหล็กปิดดูดแม่เหล็กมีทุกอย่างครับเรามาดูการการเวลาดู ค่าความเก่าที่อายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับเราดูตรงนั้นครับเราจะไปดูเราจะไปผิดไปดูผิดแบบนะครับถ้าผิดแบบท่านก็เสียเงินคว้างๆทิ้งๆคว้างๆนะครับนะครับ นะครับดูการเวลาพวกนี้ครับนี่ครับก็จะงอกขึ้นมาตกผลึกแล้วก็มีสีมีวรรณะที่แตกต่างจากของที่ของของใหม่นะครับแล้วแล้ววรรณะของพระนะครับก็จะไม่มีเคมีไม่มีอะไรเกิดจากธรรมชาติที่ผสมผสมจากเนื้อพระออกมาโดยธรรมชาติจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะครับท่านต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่เห็นสีเก่าๆสีอะไรนะคือพวกนั้นเขาแต่งสีมานั่นแหละครับนี่ครับต้องเกิดธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่ครับเกิดธรรมชาติแบบนี้นะครับคือการเวลา เรามาดูการเวลาเล่นของเก่าแล้วดูการเวลานะครับไม่ใช่ไปดูสีคราบเก่าคราบอะไรนะครับแล้วสีแล้วการการเวลาของของพระโบราณเขาจะมีเป็นลักษณะแบบนี้เกือบหมดนะครับ คือวันนะเขามีสิบสอง สิบสองวันนะเขาจะมีพวกว่านเกสรที่ผสมเข้าไปพวกดอกดาวเรืองก็จะออกสีเหลืองนะครับนะครับเพราะเราทำไมเรารู้แล้วเพราะเราได้สร้างพระแจกทหารนะครับเราเรียนรู้จากธรรมชาติแล้วมวลสารก็มีอะไรมากก็มีข้าวสุกกล้วยมีใส่กล้วยเยอะๆแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วน้ำมันแก้วแล้วก็น้ำผึ้งนะครับน้ำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ ส่วนผสมนะครับว่านเกสรนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตำบดนะครับนะครับออกมาก็จะมีพวกผงพุทธคุณผงศักดิ์สิทธิ์ที่ใส่เข้าไปชนวนมวลสารนะครับแล้วออกมาก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเพราะว่าชนวนมวลสารก็ได้มาจากวัดอินทรวิหารบางพรมนะครับเมื่อได้ไปสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีได้ได้เข้ามอบจากท่านเจ้าคุณน้อยมอบผงโมเสสผงทองคำของสมเด็จโตนะครับได้มาเป็นส่วนผสมแจกทหารแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับสร้างแล้วใช้แรงศรัทธาชาวบ้านทุกคนทุกคนมามาร่วมสร้างไม่มีใครไม่ทุกคนไม่เกิดมาในชีวิตไม่เคยสร้างพระด้วยมือนะครับเขาก็มากดด้วยมือทุกคนแม้แต่เด็กอนุบาลมานะครับแล้วพระทุกองค์ออกมาไม่เหมือนกันสักองค์ถึงเป็นถึงได้รู้กระจ่างว่าพระแท้ สร้างจากแรงชาวบ้านจะทุกองค์ไม่มีเหมือนกันนะครับไม่มีเหมือนกันแล้วแม้มวลสารทุกอย่าง ทุกอย่างก็อยู่อยู่ตำแหน่งไม่มีอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วทำไมพระถึงมีคราบระเหิดออกมาแบบนี้เรื่องนี้คือคราบน้ำปูนนะครับตอนที่พระพระสุขังเขาไม่ได้มีการอบไม่มีอะไรเขาสร้างเสร็จกดเสร็จเขาก็ออกมาจากบล็อกแล้วไปผึ่งในที่ร่มนะครับที่ร่มเสร็จก็มีการระเหิดออกจากความชื้นออกมาแล้วก็จะเกิดเป็นก้อนของนะครับน้ำปูนแล้วต่อมาก็อายุการเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ตกผลึกเป็นซิลิคอนเป็นแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับเป็นอย่างนี้ครับนี่คือคราบเกิดจากคราบน้ำปูนนะครับบางคนไม่เคยสร้างพระก็ไม่รู้นะครับนะครับจะได้เข้าใจครับเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยครับเกิดจากคราบน้ำปูนเกิดน้ำปูนแล้วตกตกผลึกตกผลึกนะครับแล้วก็เกิดแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกกลายเป็นซิลิคอนนะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับไม่เดี๋ยวผมจะเอาพระลงให้ดูนะครับพวกนี้เป็นพวกนี้ครับทำไมถึงมีแบบนี้ก็คือพวกนี้จะเป็นน้ำมันตังอิ้วกับเนี่ยน้ำมันอย่างนี้น้ำมันตังอิ้ว กับน้ำน้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งครับคือตอนตำตอนอะไรไม่สมัยก่อนเขาใช้ตำนะครับเขาใช้ตำนะครับเขาก็ไม่เข้ากันครับไม่เข้ากันนะครับอย่างขนาดเราสร้างพระ ยุคของเรายังใช้เครื่องบดเครื่องโม่นะครับยังไม่เข้ากันเลยครับนะครับแล้วพวกเศษพระกำแพงเศษอะไรพวกนี้จะเป็นลักษณะนี้ครับนะครับเนี่ยเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่ครับสวยเนื้อจะหนึบนุ่มครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับเนื้อผ้าข้าวสุกเนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยเป็นอย่างนี้ครับเนื้อกล้วยเนื้อเนื้อกล้วยผสมกล้วยน้ำน้ำผึ้งน้ำน้ำมันตะอิ้วน้ำมันแก้วเป็นลักษณะนี้แบบนี้หมดครับคือเขาไม่มีสีนะครับให้ออกมาธรรมชาตินะครับแล้วก็ใช้เกสรพวกดอกเราเรืองนะครับดอกเราเรืองดอกบัวนะครับพวกนี้ ออกมาเป็นลักษณะนี้หมดนะครับพระนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวก็มีหลายสีนะครับมีพวกเกิดคราบปูนคราบแคลไซต์ออกมานะครับ เนี่ยเป็นก้อนอย่างเงี้ยเนี่ยคือคราบตกผลึกของอ่าตอนที่ไปตากเขาจะระเหิดออกมาระเหิดมาเขาก็จะเกิดจับตัวเป็นก้อนครับเป็นก้อนพอการเวลาร้อยสิบปีเขาจะแข็งอย่างนี้ครับแข็งแกร่งอย่างนี้ครับนี่ครับการเวลาก็มีทับถมของแคลเซียมแคลไซต์งอกทับถมมาเรื่อยๆถึงเรียกว่าตกผลึกด้วยแคลเซียมแคลไซต์แต่ด้านในคือคราบปูนคราบน้ำปูนนะครับนี่ครับเหมือนกันหมดครับนี่คือหลักธรรมชาติครับหลักธรรมชาตินะครับ หลักธรรมชาติ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาพระที่ผมสร้างให้ดูนะครับคลิปต่อไปนี้นะครับครับนี่ครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับถ้าอยากดูของแท้ต้องมาดูที่บ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีนะครับและท่านได้สัมผัสได้จับนะครับค่าเข้าชมสองร้อยบาทนะครับแล้วท่านก็ที่นี่รับรับเอาพระลงเช็คให้ดูเลยนะครับว่าที่นี่คิดค่าองค์ละยี่สิบสี่บาทคูคายนะครับแค่นั้นนะครับองค์ละยี่สิบสี่บาทต้องเตรียมเงินยี่สิบสี่บาทมานะครับ เกินนั้นไม่รับนะครับไม่รับแล้วไม่ดูให้ด้วยนะครับแค่ยี่สิบสี่บาทต่ำกว่ายี่สิบสี่บาทก็ไม่รับนะครับเอาแค่ยี่สิบสี่บาทต่อหนึ่งองค์นะครับ รวยมากก็ไม่รับนะครับรับแค่ยี่สิบสี่บาทต่อหนึ่งองค์นะครับนะครับ ถ้าถ้าท่านถ้าท่านอยากรวยมากท่านก็ไปซื้อปูนซื้อหินซื้อกำลังสร้างก่อสร้างอยู่ตอนนี้ครับท่านก็ไปซื้อถึงจะถึงจะรับครับ <laughs> ซื้อไปซื้อปูนมากองครับนะครับถึงจะได้ครับแต่ถ้าตรวจพระองค์ยี่สิบสี่บาทเกินนั้นไม่ได้ครับต่อหนึ่งองค์นะครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ